สวัสดีครับ มาอยู่ใน Yu-Gi-Oh! Forbidden Memory กันอีกครั้งครับ ใน part ที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะ หลังจากที่ผมแอบฟาร์มมาตั้งนานก็ได้การ์ดดีๆ มาเยอะแยะมากมาย อาทิ Meteor Black Dragon Red Eye Blue Eye Twin Head บาบรา นะฮะ ก็เลย นานหน่อย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของวิหารทั้งห้านะครับ แต่ละวิหารก็จะมีไอเทมพันปีซ่อนอยู่ เราจะเริ่มวิหารไหนก่อนดี ทุ่งหญ้าแล้วกัน มาถึงก็มาเลยครับการ์ดเอสของเด็กนี้ Meteor Black Dragon นี่เจอสวนกลับเป็นไง โดนไปเจ็ดร้อย ดิวโซอาอัดไปโดยตรง Meteor Black Dragon ซัดเข้าไป Thunderbolt ใส่มัน Thunderbolt นี่ผมก็ฟาร์มได้มาเหมือนกันนะฮะต่อไปก็เจอ High Mage ครับ เข้าไปเจอเลย High Mage เคปุระ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนนี่มีเกตการเดียนนะฮะ หวังว่าคงจะไม่ขึ้นในเวลานี้สวมแม่งให้หมด ไป สี่พันหก ตี ต่อด้วยบูอายไว้ดากอน ลงเมตันเดวิลโซอาไป แล้วก็ตีมัน เดี๋ยว โอ้ เท่ากันอีก เมตันเดวิลโซอา อัดผู้เล่นโดยตรง มา มาแล้ว เจ้าบิ๊กเราเบเทโอแบ็กดากอน ปิดท้ายด้วยบูอายเบิร์ดทีม เสร็จไปแล้ววิหารหนึ่ง แล้วเราก็ได้ดวงตาพันปีมา ต่อไปครับ วิหารแห่งภูเขา ว้าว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 มาถึงทวินเฮดก็ขึ้นมือเลย นี่พี่ใหญ่ของเรา เมเทโอแบ็กดากอน อัดผู้เล่นโดยตรงทวินเฮดตี อัดด้วยเมเทโอแบ็กดากอน ซัดเข้าไป สี่พัน แพ้แล้วเจอกับอาเทนซ่า ผู้ครอบครองวงแหวนพันปี วงแหวนพันปี นี่การ์ดขึ้น สวมเมกะม็อบไปด้วย เมกะม็อบนี่ก็ฟาร์มได้มาครับ ได้จากเปกัสซัส ฮะ มันมีเมเทโอแบ็กดากอนด้วยเหรอ โอ้โห ตีเลย นี่ไงเมเทโอแบ็กดากอน นึกว่ามันจะมีแค่แบ็กเดมอนดากอนอย่างเดียว อัดคนเล่นโดยตรงไป เบิร์สตีม จบไปแล้วสองวิหารอย่างไว และเราก็ได้วงแหวนพันปีมาแล้ว กลับไปที่เซฟก่อนครับ เพราะว่าเรามีเรื่อง ที่ต้องเคลียร์ กดผิด มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ที่วิหารใหญ่นะครับ เพราะว่า เซโตะกับ เอ่อ นักบวชได้จับตัว อันสึไป เราต้องไปช่วยเขา ที่นี่ก็คือวิหารใหญ่นะครับ เข้าไปเลย เข้าไปก็จะเจอกับนักบวชแห่งเขาวงกต เจ้านี่ก็มีเกตการ์เดียนเหมือนกัน โอ้โห มาแบบนี้ มาแบบ แย่มาก สวมก่อน กัน กันพลาด ไป ตีมัน อัดด้วยเมเทโอดากอน ทันเดอร์โบ อัดมันด้วย monster ที่มี แพ้แล้ว มันบอกว่าเราไม่มีทางรอดจากเขาวงกตได้หรอก เดี๋ยวจะลอยให้ดู มาถึงแล้ว มาถึงก็จะเจอเซโตะเฮชิน แล้วก็ อันสึที่โดนจับกุมอยู่ อืม เข้าไปในฝันเจ้าชายมีชีวิตอยู่ มันบอกให้เซโตะ กำจัดเราซะ แล้วก็ เอาไอเทมพันปีจาก เรานะฮะ แล้วเราก็ต้องดูเอลกับเซโตะ เพื่อเอาตัวประกัน กลับมา โอ้โห มาแบบ แย่มากอะ เกตการเดียนมานี่เรียบร้อยเลยนะ นั่นไงมาจริงด้วยเกตการเดียน เมเทโอแบ็กดากอนขึ้นมาหน่อยเถอะ นั่นแหละสวย ตีมันเลย อืม เข้าไปเจ็ดร้อยห้าสิบ มา เมเทโออีกใบ ตีมัน อัดผู้เล่นโดยตรง ทันเดอร์โบเลย ตี ชนะแล้ว ชนะอย่างง่ายเลย พอฟาร์มได้การ์ดดีๆ มันก็จะชนะง่ายๆแบบนี้แหละ โอเค เราได้ตัวประกันกลับมาแล้ว โอเคครับ ขอจบ part ที่ห้าแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม ใครชอบก็อย่าลืมไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน part ต่อไป บ๊ายบาย